พิธีกรทำหน้าที่ได้ดีทุกเวที ถ้าตัดสิ่งนี้ออกไปค่ะ สิ่งที่ว่านี้นะคะคือความกังวลใจนะคะ ความกังวลความคิดนะคะที่อยู่ในใจที่อยู่ในสมองของเรานะคะ ก่อนที่จะขึ้นเวที ถ้าเรากังวลนะกังวลกลัวว่าจะผิดกังวลแต่สคริปต์นะคะ จะทำให้เราไม่ได้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อย่างมีเสียงเพลงแบบนี้นะคะเราก็เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงนะก่อนที่จะขึ้นไปบนเวที แล้วก็ไปทักทายแขกผู้มีเกียรติทักทายแขกผู้ใหญ่นะก่อนที่จะขึ้นไปบนเวทีไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ อย่าไปกังวลนะคะกับสคริปต์มากนักนะคะทำตัวแบบสบายๆลดความกังวลให้ได้ แล้วเราจะทำหน้าที่บนเวทีนะคะ ได้ดีตลอดทั้งงานนะคะ แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังก็สนใจนะคะ สนใจในตัวพิธีกรและก็สนใจในการดำเนินรายการบนเวทีด้วยนะคะ ตัดความกังวลออกไปค่ะ ถ้าจะทำพิธีกรให้ได้ดีทุกเวทีค่ะ เทคนิคลับฉบับพิธีกรมืออาชีพนะคะ อาจารย์ธัชช่าก็มีเทคนิคลับเยอะมากนะคะ ที่จะให้เป็นเคล็ดลับในการทำหน้าที่เป็นพิธีกร ให้คุณได้ไปสร้างเงินสร้างรายได้จากอาชีพนี้นะคะ ถ้าสนใจทักมานะคะ อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการทำหน้าที่พิธีกร แล้วก็ให้มีงานเข้าแบบปังปังปังค่ะ ก็ทักมาได้นะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ หรือว่าจะเป็น LINE แอดก็ได้นะคะ @kru.thatcha ค่ะ วันนี้ก็ออกมาให้ความรู้เคล็ดลับดีๆของการทำหน้าที่พิธีกรแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วถ้าอยากจะรู้เคล็ดลับดีๆนะคะ ก็ติดตามเพจอาจารย์ธัชช่า Speaking Expert and Personality ค่ะ เคลียร์หมดทุกปัญหาในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพและการสื่อสารค่ะ